รีวิว OM System OM-3 หลังจากใช้งานมาเกือบ 3 เดือนนะครับ เราสามารถตอบได้ตรงนี้เลยว่ากล้องตัวเนี้ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ user ที่ต้องการความคุ้มค่าของสเปคต่อราคา แต่เขาเกิดมาเพื่อสนอง need ใน passion นะครับ ด้วยลักษณะการออกแบบของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลือกคนใช้งานเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการกล้องทรงลุง แต่มีสไตล์ มีความวินเทจในแบบกล้องฟิล์ม และต้องการเลนส์ทั้งระบบที่มีความเล็กเบา คล่องตัว OM System OM-3 ให้สิ่งนั้นได้อย่างเต็ม 100%ประสบการณ์การถ่ายภาพที่เราได้จาก OM-3 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากการใช้กล้อง mirrorless ที่เป็น APS-C หรือ full frame เลยนะ เพราะทุกครั้งที่เราเอา OM-3 มาออกถ่ายรูปเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครสนใจเราสักเท่าไหร่อะซึ่งในฐานะช่างภาพในโหมด Street Light ที่ต้องถ่ายคนอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เหมือนเรากำลังเข้าโหมด Stealth อยู่อะแล้ว subject ก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเรากำลังถ่ายเขาอยู่ อันนี้คือข้อดีของกล้องที่หน้าตาทรงลุงและมีความ friendly ในเรื่องของไฟล์นะครับด้วยความเป็น Micro Four Thirds นะเนาะหลายๆ คนอาจจะกังวลว่าไฟล์ RAW เนี่ยเขาจะสู้ในกล้อง format อื่นๆ ได้ไหม ตรงนี้เราสามารถตอบให้ได้เลยนะครับว่าเราสามารถเอาไฟล์ RAW ของ OM-3 เนี่ยไปแต่งต่อใน Lightroom ใน Workflow ของเราได้แบบสบายๆ เลยนะ ในซีนที่ต้องดัน ISO สูงๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร noise มาน้อยกว่าที่คิดด้วยซ้ำ แต่ถ้าใครเป็นสาย JPEG อ่ะ อันนี้เราบอกเลยว่าชีวิตสบายกว่าสายถ่าย RAW แบบเยอะมาก เพราะ OM System เนี่ยเขาเก่งเรื่อง
Computational photography.
เรื่องนี้เขาพัฒนามาก่อนการตั้งแต่ชื่อเดิมที่เป็น Olympus ละ มีฟังก์ชันล้ำๆแบบจบหลังกล้องให้ใช้แบบเยอะมาก แทบจะครอบคลุมการถ่ายภาพเกือบทุกแนวสำหรับใครที่สนใจ OM System OM-3 กล้องทรงลุงแต่มีสไตล์แบบนี้ สามารถเดินเข้า Big Camera ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ จะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย